โพสต์ของแม่หมูหลังใบเฟิร์นพูดชัดเรื่องนาย เรียกได้ว่านายณภัทรที่ล่าสุดนายณภัทรได้ออกมาเปิดใจว่าชอบสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก สิ้นสุดทางเพื่อนทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันสนั่นที่นายตอบคำถามตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม ชอบก็คือชอบและกำลังเดินหน้าจีบอย่างจริงจัง และแถมยังฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยในการเดินหน้าจีบครั้งนี้ งานนี้ทำแฟนๆลุ้นหนักว่าฝ่ายหญิงจะใจอ่อนไหมนะ งานนี้ทำหลายๆคนลุ้นว่าสาวใบเฟิร์นจะออกมาเป็นยังไงกันแน่ โดยล่าสุดได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวดังกล่าว เป็นสเต็ปหนึ่งที่ดี มันเพิ่งเริ่ม เขาดีกับเราเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้ว รู้สึกเขาเข้ามามากขึ้น เขาเป็นคนน่ารัก รู้สึกดี เป็นความรู้สึกที่พิเศษ ตอนแรกก็ตกใจ ก็เขิน เรื่องจะให้เขาจีบไหม ขอบอกเขาเอง ถามว่าเฟิร์นเปิดใจให้นายไหม ค่ะ ใบไม่กดดัน มันเป็นเรื่องที่ดี อยากค่อยๆรู้จักกันไป ค่อยเป็นค่อยไป มันเพิ่งเริ่ม เป็นก้าวแรก มันเป็นสเต็ปที่ดี ล่าสุดแอบไปส่อง IG แม่หมูคุณแม่พระเอกหนุ่มนาย โดยแม่หมูได้เคลื่อนไหวเป็นภาพในสตอรี่ IG ทวงคืนใบเฟิร์นพร้อมแท็กหาเจ้าตัว ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยจ้า